กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง ถ้าวันนี้มีศีลธรรมที่ถูกต้อง ไม่ต้องข้องสิ่งใดให้หมองสี กำหนดรู้ดูจิตเพิ่มทวี ชุ่มชีวีมีพระธรรมย้ำสอนตน กำหนดรู้กายใจไม่หมองเศร้า ตัวของเราจงฝึกใจใฝ่กุศล ฝึกตัวรู้ในรู้ที่แยบยล ธรรมหลุดพ้นเพราะฝึกใจใฝ่ความดี